โอ้โหบินลงมาได้ยังไงนี่ บินทะลุถ้ำมาได้ยังไงวะมึงเก่งไปแล้วกลัวมากมั้งดู โอ้โหน้องทำไมนกมันกลัวน้องขนาดนั้นน่ะ <laughs> มีของดีอะไรเนี่ยเฮ้ย เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 99 คืนในป่านี้เช่นเคยนะแต่วันนี้เราจะมาเล่นให้ถึง 500 คืนกันเพราะผมคิดว่าในตอนนี้นะครับมันเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนใช่ไหมแล้วมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอุปกรณ์เคียวพวกฟักทองที่หล่นตามพื้นอะไรเงี้ยผมจะคิดว่าสมควรแล้วนะที่เราจะมาเล่น500 คืนกันในวันนี้แล้วก็คลาสที่ผมจะเอาไว้นะครับจะเป็นคลาสแม่มดขั้น3นะครับโดยตอนนี้นะผมหาเพชรมาทั้งหมด60กว่าเพชรแล้วนะครับเท่ากับว่าเราจะปลดล็อก talent ใหม่ได้นั่นเองนะมาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ talent อะไรนะครับพร้อมยัง3 2 1ไปเลย ได้อะไรวะเนี่ยได้ talent ของ hunter นะครับมีโอกาสที่จะได้เนื้อมากขึ้นจากแบบว่าพวกสัตว์นะครับกำขี้ดีกว่ากำตดครับก็หวังให้เป็นอย่างอื่นที่โหดกว่านี้แหละแต่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ได้ไปครับไปคนเดียวเหมือนเดิมครับเป็น introvert ครับเราจะมาเล่น500คืนด้วยตัวคนเดียวนะครับโดยแผนของผมในวันนี้นะครับก็คือการสร้างแบบว่าเมืองนะครับเมืองที่ดีกว่ารอบที่แล้วนะครับผมจะล้อมรอบแบบว่ากองไฟให้ใหญ่ๆเลยแล้วก็จะสร้างอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ ที่เกิดใหม่โรงขุดน้ำมันหรือว่าสิ่งต่างๆมากมายนะครับไปมาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นก่อนใดนะครับเราต้องตัดไม้ก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับโอโจ้ด้วยนะครับตอนนี้แคมป์ไฟแล้วก็เป็นขั้น3ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไม้มาใส่ที่คาบของนะครับเพราะว่าผมจะทำแผนที่นะตั้งไปแล้วนะครับแผนที่เดี๋ยวเราออกสำรวจกันดีกว่าครับคืนแรกไอ้กวาง สวัสดีน้อง เราน่าจะเจอกันอีก500คืนอ่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อ ชีพหายแล้ว <laughs> ดูเลือดผมดิ ไม่เหลือแล้วตอนนี้ <laughs> หิวก่อนครับโอ้โห ขอให้ได้เคียวขอให้ได้เคียวขอให้ได้เคียวเอ๊บ อะไรวะโอ้โหหูมันแรงว่ะมาพร้อมกันเลย โดนไปเข้ามาแล้ว โอ้ยจะตาย โอเคครับเมื่อกี้วอร์มครับมาเริ่มกันใหม่ <laughs> เริ่มวันใหม่ได้เช้าที่สดใสนะครับเริ่มจากการตัดไม้ดีกว่า <laughs> เมื่อกี้เล่นเล่นไปหน่อยนะครับติดเล่นนะครับเมื่อกี้อันนี้จริงจังละโอเคครับตอนนี้แคมป์ไฟแล้วก็เวล3นะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางตามหาของกันต่อดีกว่าครับ <laughs> จะไม่เล่นจะไม่วอกแวกแล้วจะตามหาแต่อันนั้นให้เจอนะครับถังน้ำมันโอ้ยกล่องแดงโห เปิดมาก็เจอกล่องแดงเลยครับโชคดีกว่าตาที่แล้วอีกเฮ้ยคุณนายว่ะ โอเคได้อยู่แหละขโมยศพหมานะครับขโมยศพหมามานะครับอันนี้คือเรายังไม่ได้จัดการพวกลัทธินะครับเราเอาศพหมามาก่อนนะครับตอนนี้กระเป๋าเรามีน้อยนะครับใช้สอยยังประหยัดนะครับพื้นที่มาแล้ว ใส่แคมป์ไฟนะครับใส่ให้หมดนะครับตอนนี้เป็นเวล4ละ <laughs> ก็ค่อนข้างจะเร็วอยู่โอ้ยได้เท้ากระต่ายแล้วตอนนี้ก็เช้าวันที่2แล้วนะครับดูเหมือนว่าจะมีคนแลกของมาหาเราด้วยฉะนั้นเราจะเอาเท้ากระต่ายไว้ให้เขานะครับ เพื่อที่เราจะเอากู๊ดแซกมานะครับเป็นกระเป๋าดีเดินทางตามหาเชื้อเพลิงต่อนะครับจะไม่วอกแวกต่ออุปสรรคทั้งปวงจะหาแต่เชื้อเพลิงเพียงเท่านั้น เอ้ย ขวานดีว่ะ โอเค ได้อยู่ แต่ว่าเราน่าจะยังไม่มีโครงการตัดไม้ในเร็วๆนี้นะครับ เอาศพหมาไปด้วย ขโมยศพหมานะครับ ขโมยถังน้ำมันด้วย ไป <laughs> แล้วครับ <laughs> ไม่ขอสู้กับใครทั้งนั้นนะครับ ต้นเกมใช้การขโมยอย่างเดียวก็พอนะครับ โอ้ย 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 ไม่เอาแล้ว ไม่สู้แล้ว ไม่สู้กับหมาแล้ว เข็ดแล้ว ไม่สู้นะครับ ขออนุญาตไม่สู้กับใครทั้งนั้นนะครับ <laughs> ขออนุญาตไม่คุยกับใคร ไม่เสวนา ไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ ลงไป ตอนนี้แคมป์ไฟเราก็เป็นเวล5เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดไม้สัก3ท่อนนะครับ เพราะว่าจะทำแผนที่นะครับ ชีวิตที่ไม่มีแผนที่มันลำบากมากจริงๆครับ ได้แล้วนะแผนที่1อันของเรา ตรงนี้ กลางคืนไม่มีอะไรทำนะเดี๋ยวเราช่วยเด็กรอดีกว่า คุณนายครับ นินจาครับ The Carnival เปิดแล้วว่ะ มาน้องมากับพี่ <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้สวนสนุกได้เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสวนสนุกก่อนดีกว่า เผื่อจะได้อุปกรณ์ดีๆนะครับ3อันนะครับรวดเร็วครับ รวดเร็ว แล้วก็3ลูกนะครับรวดเร็วมาก เรียบร้อยนะครับ ท่านี้เราก็สามารถเข้าสวนสนุกได้แบบรวดเร็วนะครับ เข้าไปแล้ว รอบนี้ไม่คุยแล้วกัน เอ้ยน้อง เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ขอให้ได้เคียว ขอให้ได้เคียว ขอให้ได้เคียวเอ้ย ชุดแวมไพร์ว่ะ อะไรวะเนี่ย ขโมยครับ ขโมยศพหมาครับ ขโมยถ่านครับ ไปแล้วครับ ยังไม่มีธุระอะไรจะคุยด้วยนะครับ เราจะไม่คุยนะครับ โอ้ย เปิด โอ้ได้ไฟฉายเทพว่ะ เอ้ย เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ ถ้าเราใส่ชุดแวมไพร์ไอ้หลอดเลือดสีแดงเนี่ย มันจะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปตีนะครับ ก็ดีเลย จะได้ไม่ต้องแบบว่าฟาร์มอยู่นะครับ ไม่ต้องใช้อาวุธของมันนะครับ เลือดลดเราก็เพิ่มเองเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ดีเลย เฮ้ย ไอ้กวางมันตีแรงมากเลยอะ มันวิ่งไวอะถ้าเป็นตอนกลางคืนเราต้องอยู่แคมป์นะครับ ดูดิ โอ้ย โอ้ย จะตาย เกือบตายเมื่อกี้ รออาหารหมดนะครับ ลืมดู ไม่ไหวแล้ว เอ้ย แต่แคมป์ไฟเราไป6แล้วนี่ <laughs> งั้นภารกิจต่อไปคือตามหาเศษเหล็กนะครับ เพื่อจะได้เอามาคราฟของต่างๆนะครับ ที่จำเป็น เราเจอนั่นอีกแล้วครับ ที่เราแบบว่าซีไปเมื่อชาติที่แล้วนะ โยนระเบิดเข้าไปแล้ว โยนระเบิดเข้าไปแล้ว โยนไปก่อนนะครับ <laughs> โยนอัดพื้นนะครับ มันจะได้ตายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้ว2ศพ น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคครับ เริ่มเก็บครับ เห็นอะไรแวบๆ ตรงนั้น เห็นอะไรแวบๆ เห็นอะไรแวบๆ ขอดูหน่อย ข้างบนมีอะไร โอ้ย ข้างบนมีขวานเทพว่ะ ดูเหมือนว่าจะมีใครมาบุกบ้านเราตอนนี้ เอ้ย ใจแอนแซก ก็ฟาร์มสบายเลยทีนี้ เอ้า โดนไปก่อน โดนพี่เปิดก่อนเว้ย เปิดก่อนได้ปูด เราไม่มีอาวุธระยะใกล้เลยสักอันหนึ่งอะมันมีแค่ขวานเนี่ย ซึ่งมันก็ตีไอ้พวกนี้ไม่แรงอะเท่าแบบหอกอะไรเงี้ย มา <laughs> โอ้ย มาแลกของแล้ว แต่ว่าไม่มีของให้มันเลยอะเราไปช่วยน้องหนูคาเค้นก่อนดีกว่าครับนายอยู่ทางนู้น เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราโยนไปเลย น้ำยานะครับ เหล็กตัวหนึ่งนะครับ ยิงเลย มากับพี่ ยิงหมาไปด้วยนะครับ เผื่อได้ เอ้ย ได้หนังแล้ว จะได้เอาไปแลกกับไอ้นั่นนะครับ ไอ้คนแลกของ ได้อะไรเนี่ย เอา spear มาเลย เมื่อกี้มีหนังมาปลาอัลฟาอยู่ไหนวะ แลกอะไรดี กระสุนปืนแล้วกัน ต่อไปคือหนังหมีนะครับ น่าจะอันสุดท้ายแล้ว ที่มันจะเอานะครับ ไปหาเด็กคนที่3นะครับ กลางคืนมาไวมาก เดินกลับดีกว่า ช่วงนี้ไอ้กวางมันโหดนะครับ ตอนนี้เหมือนเราจะสร้างเตียงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาเตียงมาก่อนเลย1อันนะครับ อาจจะได้มาคูณวันเยอะๆหน่อย เอาไปข้างนี้แล้วกัน ข้างบ้านเด็กนะครับ แล้วก็อัปเกรดโตนะครับ แล้วก็เอาเตียงมาอีกอันหนึ่งนะ จะได้คูณวันเยอะๆนะครับ ไปช่วยน้องหนูกันดีกว่า โอ้ยหมีไล่หมีไล่ นี่ไม่ใช่หมีที่เราต้องมาช่วยเด็กด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรครับ เจ็บครับเจ็บเจ็บมากเจ็บมากไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยกี่ตัววะเนี่ย โอ้ย เฮ้ยถ้าหมี2อันมันอยู่ใกล้กันเลยนะครับรอดแล้วนะครับ มั้ง ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาไปทั้ง2ตัวเลยนะครับแต่ว่าน่าจะได้ตัวเดียวนะในวันนี้ น่าจะมืดก่อน โยนไปนะครับมีอะไรก็โยนไปโยนไปให้หมดนะครับ เรียบร้อยไอ้หนูพี่มาแล้วโอเคมากับพี่ในกล่องมีอะไรเนี่ย โอ้ยในกล่องมีชุดเกราะว่ะเอ้า แล้วชุดแวมไพร์เราอ่ะชุดแวมไพร์เราหายไปเลยนะครับกลับบ้านดีกว่าเอาเด็กคนที่3มาส่งนะครับเหลืออีกหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันแต่หมีมันเยอะมากเลยว่ะตรงนั้น <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะรอดกลับมาไหมตอนนี้ยาเราก็เหลือน้อยนะครับเรามีแค่2อันเองนะครับนี่หมีอยู่ข้างหลังบ้าน1ตัวดิซึ่งไม่เกี่ยวข้องลูกใครนี่ ลูกใครมาเก็บไปด้วยนะครับ เรียบร้อยโอเคนะครับโยน potion นะครับ ตอนนี้ผมไม่อยากไปอยู่ขอบขอบนะครับถ้าอยู่ขอบกลัวว่ามันจะกัดถึงเรานะครับแล้วเดี๋ยวจะหนังชีวิตขึ้นได้นะครับกลางคืนแล้วเหรอ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนี่คืนนี้พี่ขออยู่ด้วยเด้อเดี๋ยวเช้าพี่ค่อยกลับอะไม่ไหววะมันมีไอ้กวางมันมีนกคู่กันดิโอเคขออยู่ด้วยแล้วกันนะคืนนี้ <laughs> แบ่งกันเด้อโอ้โหมึงบินลงมาได้ยังไงนี่ <laughs> มึงบินลงมาได้ยังไง บินทะลุถ้ำมาได้ยังไงวะมึงเก่งไปแล้วไอ้นกเอาไอ้หนูเป็นไงบ้างเนี่ยอยู่คนเดียวเหงาไหมเนี่ยเหงาเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนหนูอยู่แคมป์พี่เนี่ยเพื่อนหนูอยู่แคมป์พี่3คนเนี่ยเช้าแล้วพี่พากลับไปเล่นด้วยนะแต่ว่าห้องหนูก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> น่าอยู่กับแคมป์พี่อุ้ย อันนี้หมาหนูปะ <laughs> อันนี้หมา <laughs> มาจากไหนกันวะกินไปก่อนครับกินแล้วก็หิวนะครับ <laughs> มึงบินลงมาได้ยังไงถามจริงเหอะคือพี่ใจคอพี่ทำด้วยอะไรพี่บินทะลุถ้ำมาได้ยังไงอะโอเคหนูเช้าละไปกับพี่ <laughs> กลับบ้านกันแถวนี้เริ่มไม่ค่อยปกติแล้วนกบ้านหนูนี่โหดจัดเดี๋ยวเราเข้าไปหาของในนี้นะครับเตรียมตัวนะครับเราจะไม่ใช้อาวุธนะครับเข้าไปโดยอย่างสันตินะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บกระโดดสันติภาพนะครับ โอเคน่าจะมีของอยู่ตรงนี้นี่ไง เปิดเลยนะครับโอ้ยได้เศษเสี้ยวแห่งป่าเก็บไปให้หมดนะครับมีอะไรก็เก็บโอ้ยเครื่องยนต์ว่ะ นี่อีกหนึ่งกล่องนะครับ โอ้ยมีแล้วอ่ะดิ <laughs> เอาละปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ทำเซียนมันเรียนมานี่ครับเราได้แล้วครับครบทุกกล่องนะครับอันนี้เป็นกล่องสุดท้ายน่าจะใช่เปิดมามีแล้วอ่ะดิ <laughs> มีแต่ของที่มีแล้วทั้งนั้นเลยน่าจะต้องตามหากล่องแดงอย่างเดียวอะไปแล้วกลับบ้านแล้วพี่ผมมีหนังหมีมาให้พี่แล้วของพี่ <laughs> ของพี่โคตรกระจอกอะพี่จากใจอะน่าจะต้องเริ่มจากการตัดไม้ก่อนครับถ้าเราจะทำสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับเราน่าจะต้องตัดไม้ก่อนครับเพราะว่าเราไม่มีไม้เลยได้มาแล้วครับเดี๋ยวเราสร้างเตียงมาก่อนครับสร้างอีกเตียงอีกหนึ่งนะครับเป็นเตียงดีนะครับกู๊ดเบสนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็มีทั้งหมด3เตียงแล้วนะครับ น่าจะขาดอีกหนึ่งใช้ไม้ถึง50เลยนะครับน่าจะฟาร์มไม่ทันในคืนนี้แต่ไม่เป็นไรคืนหน้าก็ได้มาแล้วมาดิ มาดิกลัวมากมั้งเรียบร้อยนะครับผมว่าเดี๋ยวเราคราฟไว้นี่หน่อยดีกว่าครับไอ้ชั้นวางของนะครับน่าจะทำให้บ้านเราเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะครับ เช้าแล้วออกสำรวจต่อดีกว่าครับเก็บไปให้หมดนะครับไมโครเวฟเอ้ยเครื่องยนต์เอาหมดตอนนี้ขึ้นชื่อว่าเหล็กพี่เอาหมดโอ้ยนก โอ้มาพร้อมในวันที่ เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละ <laughs> อย่านะเรากำลังหิวเรากำลังหิวโอเคถึงบ้านแล้วยากหน่อยน้องผมว่าผมน่าจะต้องสงบเสงี่ยมอยู่บ้านสักพักนะครับ การออกไปช่วงนี้น่าจะไม่ใช่อะไรที่ดีนะครับขออยู่บ้านก่อนแล้วกันเก็บไม้นะครับเก็บไม้ทำตัวน่ารักนะครับอยู่บ้านเงียบๆนะครับเอาล่ะในตอนนี้เราก็มีไม้ครบ50แล้วนะครับเท่ากับว่าเราจะน่าจะคราฟเตียงอันสุดท้ายได้แล้วแล้วเราก็จะคูณ9สักทีนะครับอุ้ย ต้องใช้อันนี้2อันว่ะมีไหมเนี่ยนี่ไงมีอยู่มันมาบุกเรา2รอบแล้วมีพอดีนะครับแต่เตียงมันต้องใช้1อันว่ะมีไหมเนี่ยแถวนี้เอาล่ะไม่มีว่ะน่าจะต้องรอคืนนี้คืนนี้มันน่าจะมาบุกต้นไม้ไปก่อนครับรักโลกครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตัดแล้วก็ต้องปลูกด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวเราคราฟอันนี้มาก่อนดีกว่าไอ้ฟาร์มนี่แล้วก็หม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหุงข้าว1นะครับแล้วก็ไอ้ฟาร์มนี่สัก4เหรอ5 6ได้ไหม6ได้ไหม1อันนะครับ2อันนะครับ3อันนะครับ4อัน5อัน6อันนะครับแล้วก็หม้อ1อันโอเคใครจะหมัดจะมวยเข้ามาเดี๋ยวนี้มันแม่นขึ้นปะ <laughs> แม่นขึ้นปะเนี่ย รอน้ำยารีนะครับน้ำยาก็รีนานมากทีหนึ่งน่าจะซีนะพวกนี้ไม่น่าจะรอด เรียบร้อยนะครับหมดทั้งฝูงเท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับไอ้สร้อยแดงนะครับดูเหมือนว่าต้องหาไม้ไม่มีไม้จากนั้นก็คราฟเตียงอันสุดท้ายเรียบร้อยนะครับได้แล้วเตียง Giant Bed นะครับเตียงยักษ์ วันนี้ผมก็เดินทางออกมาเก็บเหล็กนะครับแล้วก็มีฝูงหมาตามผมมาอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยเป็นคนรักสัตว์นะเป็นคนที่สัตว์รักนะครับแต่ผมไม่รักสัตว์นะครับตอนนี้กลัวมากมั้งดู โอ้โหน้อง ทำไมน้องมันกลัวน้องขนาดนั้นน่ะ <laughs> มีของดีอะไรเนี่ย เฮ้ยน้องเรามีของดีอยู่ในค่ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราคราฟอันนี้ดีกว่าครับ boost pad นะครับน่าจะทำให้เราแบบวิ่งออกจากแคมป์ได้เร็วนะครับในตอนเช้าน่าจะช่วยเราได้เยอะครับ ในการวิ่งออกไปหาของในเช้านี้นะครับ อะไรเฉียวตูดแวบๆเมื่อกี้แววได้สร้างสายล่อฟ้า โอ้ย อันนี้มันไม่แวบละ <laughs> มันผ่านแล้ว ไว้เดี๋ยวเราสร้างอันนี้มาก่อนนะครับสายล่อฟ้านะครับเดี๋ยวซีนะครับ ตอนนี้เราได้บูทแล้วนะครับ boost pad นะครับมาแล้วน้องมาพี่เข้ามาเลยพี่ไม่กลัวพี่ไม่กลัว <laughs> easy นะครับ เอ้ยผ่าข้างในบ้านได้ไงวะไปนะครับรอเรียบร้อยนะครับ ติดไฟนะครับตอนนั้นเป็น Ghost Rider ไปแล้วครับตอนนั้น โอเคเปิดแล้วง่ายดายนะครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คุณนายอ่ะเบื่อแล้วเยอะแล้ว โอ้โหไม่ใช่คุณนายจริงแต่ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันเลยโอเคครับรีบวิ่งกลับบ้านดีกว่า เพราะว่าคืนนี้กวางมันหิวนะครับตอนนี้เราได้อัญมณีแห่งป่าครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอามาใส่นี่เลยเอามาใส่เครื่องบดนะครับใส่เครื่องบดไปเลย เท่ากับว่าเราสามารถอัปเกรดโต๊ะไปอีกขั้นได้นะครับตอนนี้ไปอัปเกรดไปเลยขั้นต่อไปมีอะไรบ้างเนี่ยคือสามารถ skip วันได้เหรอ นี่อะไรอะ Weather Machine แบบ จะไม่มีฝนแล้วก็ thunder ใน 3 เดือนนะครับที่เราใช้เอ้ยใน 3 วันนะครับที่เราใช้ แล้วก็นี้เป็นเครื่องเกิดใหม่นะครับโอเคมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยตัดไม้ต่อนะครับไม่มีอะไรทำเผื่อเราจะได้ล้อมรั้วนะครับในอนาคตอันนี้ก็มีอีก100 ล้านอันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับไม้ผมว่าเราน่าจะได้ล้อมรั้วแล้วแหละในอีกเร็ววันนี้นะครับวันนี้ก็วันที่ 80 แล้วครับหลังจากที่เราได้ไม้ไปประมาณ100 ล้านนะครับเราก็จะมาปลูกต้นกล้า100 ล้านตรงนี้ต่อนะครับเอาเหล็กใส่ไปนะครับแล้วก็คราฟอันนี้มาเลย oil dip นะครับ เป็นเครื่องขุดเจาะน้ำมันเอาคอมปรุงยาเลยนะครับเพราะว่าเราน่าจะไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราหยิบถังน้ำมันหยิบเชื้อเพลิงมาเติมหน่อยดีกว่าครับมันน่าจะใกล้ดับแล้วแหละไอไฟนี่นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟาร์มของกันหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เราเหล็กไม่มีแล้วนะครับดูเหมือนว่าเราจะต้องมาทำเสื้อกันหนาวก่อนแล้วเสื้อกันหนาวที่ใช้ได้ตอนนี้ก็น่าจะมีอันนี้นะครับเป็น Arctic Fox 1อันนะครับแล้วก็เท้ากระต่ายโอ้โหขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษพี่ชาย เรียบร้อยแล้วโอเคเฮ้ยได้แล้วไปลงไปตอนนี้ได้แล้วนะครับหมวกนะครับบ๊ายบายน้องกวาง อย่าได้เจอกันอีกเลยนะบ๊ายบายจุ๊บๆโอ้ยมีปราสาทน้ำแข็งด้วยว่ะเฮ้ยข้างในมีของปะมีขนนกว่ะขนนกทำอะไรได้อะไม่รู้อะอันนี้จุดไฟได้จุดไฟไงอะ ว่าไง drop ไหมเอ้ย drop ว่ะ เหลือชิ้นเดียวนะครับ เอ้ยได้แล้วนี่ไงเรียบร้อยตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับหมวกครับ <laughs> น่ารักเชียวแค่แบบว่าสุ่มมาเจอแมปหิมะผมก็ไม่อยากจะเล่นต่อแล้วอะ มาเลย พี่น้อง นี่โดนไปก่อน หนึ่งทีนะครับ มาโดนไปก่อน <laughs> ยากหน่อยครับสู้พี่พี่รู้วิธีแล้วเว้ยผมว่าเดี๋ยวเราล้อมรั้วก่อนแล้วกันนะครับน่าจะถึงเวลาที่เราต้องล้อมรั้วแล้วแหละ เราต้องล้อมคุมบ่อน้ำเหรอโอเคคุมบ่อน้ำก็ได้มันพังทับบ่อน้ำไม่ได้ครับน่าจะต้องคุมบ่อน้ำไปด้วย อันนี้เราก็ได้แล้วนะครับประมาณครึ่งฐานนะครับเหลืออีกครึ่งหนึ่งน่าจะใช้ไม้อีกประมาณ170น่าจะเท่ากันแหละถ้าจะคุมอีกรอบหนึ่งนะครับเอาล่ะหลังจากที่เราตัด200 ล้านกว่าต้นตรงนี้นะครับเราก็ได้มา90กว่าอันนะครับ90กว่าท่อนนะครับมาดูกันว่าเราจะสร้างได้อีกกี่อันนะครับ น่าจะได้ประมาณ7อันใกล้ครบแล้วครับ <laughs> ก็น่าจะขาดอีกแค่นี้แค่นี้แค่นี้น่าจะครบแล้วน่าจะได้สัก3อัน2อันโอเค2อันก็ได้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้มาแล้วมาแล้วเข้าไม่ได้กันจริงไหมนี่ <laughs> เข้าไม่ได้กันจริงไหมเนี่ยแล้วไอ้นั่นอะไรนะที่เดินเข้าไปในบ้านผมนะ ใครนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคนะครับผมไม่ได้ดูเลือดครับผมโทษครับผมพยายามแล้วครับ ขอโทษครับที่ทำให้ผิดหวังนะครับก็ขอโทษครับ ไม่ <laughs> มีอะไรจะพูดเลยครับบ๊ายบายครับผมไม่น่าจะมาเล่นอีกแล้วละจบนะครับ